อินไอ ตอนเหล็กเซอินมันตายไปอีกตัวนึงอ่ะมันจะเด้งเลือดให้ ติดหนึ่งตัวนะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้ ต้องสองตัวหลังนะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ อย่างที่บอกนะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบไอ้นี่นะร้อยเปอร์เซ็นต์นะอย่างที่ผมบอกมันต้องพึ่ง damage เราด้วยนะ แต่ถ้าเป็นโควิดอ่ะผมว่าผ่านง่ายกว่าเยอะจริงๆทีมโควิดอ่ะใส่เพตันใส่ลีอ่ะสบายเลย เราก็จะลงจนกว่าจะผ่านนั่นแหละ ผมว่ามันผ่านแต่ว่ามันอย่างที่บอกนะมันต้องวัดดวงหน่อยอ่ะ ไม่ให้มัน skill ใส่ตัวละครที่เราแบบต้องการจะ skill นะ อันนี้ก็ยังไม่ได้นะ ต้องติดนะครับ ติดเนียเท่านั้นนะติดเนียแล้วก็ลดเลือดแล้วก็ skill ใส่เนีย แต่ถ้าแต่ถ้าคุณมีทีมโควิดนะคุณไม่จำเป็นต้องจัดทีมแบบผมนะอย่างที่บอกถ้ามีโควิดอ่ะก็ตัวเวทสามตัวรีตัวหนึ่งแล้วก็เพตันแค่นั้นเลยคือผ่านแน่นอนอ่ะถ้าเป็นทีมโควิดอ่ะโอเคติดไปสองละ โอ้ยลืมลดเลือด ลดเลือดยัง โอเคลดเลือดแล้ว ทีนี้ภาวนาไม่ให้เซอินมัน skill ใส่พี่ลีนะ คือให้มันซีมันใส่คางูระก็ได้หรือแบบก้าก็ได้เพราะก้าเรายังมีการ damage อีกหนึ่ง turn ไง เอสก็ได้เพราะเอสมีตายเกิดอย่าให้รีก็พออ่ะโอเคเพตันนะเพตันโอเคอยู่ โอเคครับทีนี้ก็ใช้รีเยอะๆได้เลยนะอย่านะอย่าโอเค พอมีหวังพอมีหวังสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับรอบนี้พอมีหวังนะ โอเคมาสวยมาสวย โอเคได้เลยสวย จังหวะนี้ต้องผ่านแล้วปะเอ้ยติดสตันไปอีกเฮ้ยผมว่ารอบนี้มีลุ้นรอบนี้มีลุ้นนะครับ โอเคลูลิ อ้าว ชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยคางูระโอ้โหทำดีมากคางูระ โอ้โหแม่ง โอ้โหจังหวะนี้คางูระ เอ็ม วี พี ครับ เฮ้ยเฮ้ยต้องผ่านแล้วปะ อ้าวเลือดมันต่ำอยู่แล้วนี่ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งขออีกทีนึงขออีกทีนึงขออีกทีนึง สวยเรียบร้อยครับ wave แรกผ่านไปแล้ว wave สองผมไม่น่าห่วงนะ คิดว่า wave สองน่าจะสบายอยู่ หรือเปล่า wave แรกผ่านไปแล้วผมว่า wave สองน่าจะง่ายกว่า ในความคิดนะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับโอ้โหแตกไปหนึ่งนะแตกไปหนึ่ง สรุปเมื่อกี้เราก็รีไปไม่เยอะนะเห็นบางคนเขาว่าติดหลายวันรีแบบสี่สิบห้าสิบรอบนะ เมื่อกี้เราใช้ตัวแก้ทางเยอะไงมันเลยแบบทำให้เราผ่านสบายขึ้นนะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ แล้วก็ให้บิสกิตกำจัดบัฟไปเลยนะ เนี่ยผ่านแล้วเห็นปะ ผ่านง่ายไหม เล่นเล่นไม่เนี่ยเรา stream ไปยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเราเล่นประมาณสิบกว่านาทีเราผ่านแล้ว สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับสวัสดีทุกคนเลย เป็นไง ผ่าน แก้ทางก็คือเราพยายามแบบ อ่าน skill มันนะแล้วใช้ตัวแก้ทางนะ เห็นปะ